Money, money, money,
โย วันนี้จะมาพูดถึงอะไรรู้ปะ วันนี้จะมาพูดถึง การออมในสินทรัพย์ที่เสี่ยงค่อนข้างน้อยเลย นั่นก็คืออะไรรู้ไหมเอ่ย นั่นก็คือการออมในบัญชีเงินฝากนั่นเองค่ะ ก่อนอื่นเลยอ่ะอยากให้รู้จักกับบัญชีเงินฝาก อย่างน้อยสองประเภทก่อนนะฮะ นั่นก็คือบัญชีเงินฝากแบบออมทรัพย์ และบัญชีเงินฝากฝากประจำอันแรกเลยนะ บัญชีเงินฝากแบบออมทรัพย์ บัญชีเงินฝากออมทรัพย์เนี่ยหรือที่รู้จักกันในชื่อบัญชีออมทรัพย์เนี่ยจะเป็นบัญชีที่เหมาะสำหรับคนที่หมุนเงินบ่อยๆ เพราะว่าสามารถฝากถอนได้แบบไม่จำกัด แล้วก็จะให้ดอกเบี้ยด้วย ซึ่งข้อดีของบัญชีเงินฝากออมทรัพย์เนี่ยก็คือมันจะค่อนข้างที่จะมีสภาพคล่องนะครับ จะฝากถอนเมื่อไหร่ก็ได้นะฮะ แต่ข้อเสียของมันก็คือมันจะให้ดอกเบี้ยหรือว่าให้ผลตอบแทนในอัตราที่ค่อนข้างต่ำนั่นเอง ส่วนอีกบัญชีรูปแบบหนึ่งนะบัญชีเงินฝากประจำบัญชีเงินฝากประจำเนี่ยจะเป็นบัญชีที่เป็นการฝากเงินเข้าไปบัญชีในจำนวนเท่าเท่าเดิมทุกครั้ง ตามที่ทำสัญญาที่ตกลงไว้กับธนาคาร ก็คือตามที่เป็นเงื่อนไขของธนาคาร ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยบัญชีเงินฝากประจำมันแบ่งออกได้เป็นอีกสองประเภทด้วยนะรู้ปะ ก็คือหนึ่งบัญชีเงินฝากแบบฝากประจำครั้งเดียว บัญชีเงินฝากประจำแบบฝากประจำครั้งเดียวเนี่ย จะเป็นการนำเงินก้อนฝากไว้กับธนาคาร โดยที่จะไม่สามารถถอนเงินออกมาก่อนกำหนดได้ที่สมมติว่าเราเนี่ยเอาเงินก้อนหนึ่งแสนหนึ่งอะไปฝากธนาคาร แล้วเราตกลงทำสัญญาฝากประจำเงินก้อนไว้กับธนาคาร ปีหนึ่งนั่นหมายความว่าเราเอาเงินหนึ่งแสนเนี่ยฝากเข้าไป แล้วเราเนี่ยจะไม่สามารถทำอะไรกับเงินแสนหนึ่งนั้นได้นะ ต้องรอให้ครบกำหนดก่อนที่ทำสัญญากันก่อนก็คือ สิบสอง เดือนเนี่ยเราถึงจะสามารถถอนเงินออกมาใช้ได้ มันจะมีข้อดีตรงที่มันจะได้ดอกเบี้ยในอัตราที่ค่อนข้างจะสูงกว่าเงินฝากแบบออมทรัพย์ แต่ข้อเสียของมันก็คือมันจะทำให้เราอาจจะขาดสภาพคล่อง เพราะว่าเราต้องรอระยะเวลาตามที่กำหนดถึงจะสามารถไถ่ถอนเงินนั้นออกมาใช้ได้นั่นเอง ส่วนเงินฝากประจำอีกแบบ โอ๊ย ไม่ใส่แล้วก็ได้ <laughs> ส่วนเงินฝากประจำอีกแบบนะครับ ก็คือการฝากประจำแบบฝากประจำทุกเดือน ก็คือเราเนี่ยจะต้อง ฝากเงินไปในอัตราที่เท่าๆกันในแต่ละเดือน ในระยะเวลาที่กำหนด เช่น สมมุติว่าเป็นการฝากประจำ สิบสอง เดือน ในอัตราเดือนละ หนึ่งพัน บาท เราจะต้องใส่เงินเข้าไป หนึ่งพัน บาท เป็นเวลา สิบสอง เดือน อันนี้ก็จะเรียกว่าเงินฝากประจำแบบทุกเดือน ซึ่งมันจะมีข้อดีนะครับ ตรงที่มันก็จะทำให้เราเนี่ยมีวินัยทางการเงิน และที่สำคัญเนี่ยจะทำให้เราออมเงินได้เยอะ เพราะว่ามันเป็นการบังคับให้เราต้องฝากจนครบกำหนด เพราะว่าถ้าเราไม่ทำตามข้อตกลงเนี่ย สัญญาก็จะเป็นแบบโมฆะเราก็จะไม่ได้ดอกจากการที่เราพยายามที่จะฝากฝากไปเลยเนาะ เออ ซึ่งอ่าทางพูดอย่างนี้มันก็จะเห็นข้อเสียละ ข้อเสียของมันก็คือถ้าเดือนไหนที่แบบเรามีเงินไม่พอฝากเนี่ย เราก็อาจจะช็อตได้เนาะ มีประสบปัญหาทางด้านการเงินได้นั่นเองนะฮะ และแล้วก็มาถึงพระเอกของเรานะฮะ นั่นก็คือ บัญชีเงินฝากแบบดิจิทัล มันคืออะไร มันจะต่างกับบัญชีออมทรัพย์ยังไงนะฮะ มาฟังกันเลย คือบัญชีเงินฝากแบบดิจิทัลนะครับ มันมีอีกชื่อหนึ่งนะฮะว่าบัญชีเงินฝากแบบ e-saving นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยมันก็เป็นประเภทหนึ่งของบัญชีออมทรัพย์ หรือพูดง่ายๆก็คือ มันก็เป็นบัญชีออมทรัพย์ประเภทหนึ่งนั่นแหละฮะ เพียงแต่ว่ามันสามารถเปิดบัญชีได้ผ่านทางออนไลน์ นั่นก็คือผ่านทางโทรศัพท์มือถือได้เลยนะฮะ มันจะมีความง่ายกว่าการที่เราจะต้องไปเปิดที่ธนาคารถูกปะ ซึ่งจุดเด่นของบัญชีเงินฝากแบบดิจิทัลเนี่ยนะฮะ จะมีข้อดีนะฮะ ตรงที่มันจะมีดอกเบี้ยสูง และมันจะเป็นบัญชีที่ไม่มีสมุดคู่ฝากนะฮะ แล้วมันก็ยังมีข้อดีอีกตรงที่มันเป็นไง เนื่องจากมันเป็นออนไลน์ใช่ไหม แน่นอนว่ามันก็สามารถฝากถอนโอนได้สะดวกผ่านทาง mobile application เลยนั่นเอง ซึ่งตอนนี้เป็นปี สองพันยี่สิบสี่ แล้วเนาะ ก็จะมาแนะนำ ห้า บัญชีเงินฝากดิจิทัลที่ได้อัตราดอกเบี้ยสูงสุดที่เราไปหาข้อมูลมานะฮะ อยากรู้ว่ามีอะไรบ้าง มาเริ่มกันเลย <laughs> อันดับที่ ห้า นะครับ Go Saving โดย K by กรุงศรี เคปบายกรุงศรีเนี่ยครับ ได้มีการประกาศปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเงินฝากสูงสุดเป็น สองจุดสองสองเปอร์เซ็นต์ ต่อปีสำหรับเงินฝากใหม่ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยในเดือนที่ หนึ่งถึงสิบแปด เนี่ยนะครับ อัตราดอกเบี้ยเป็น หนึ่งจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี และในเดือนที่ สิบเก้าถึงยี่สิบสี่ จึงจะเป็นอัตราดอกเบี้ย สองจุดสองสองเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนั่นเองครับ ซึ่งในแอป Golo เนี่ยนะฮะ มันก็มีลูกเล่นเยอะมากเลย ใครลองไปโหลดดูได้นะฮะ มันก็จะช่วยเก็บเงิน ฝากให้เราได้ แล้วมันก็จะมีการคิดดอกเบี้ยให้เราดูด้วยทุกวันนะฮะ และอันดับที่สี่นะครับ ที ที บี มีเซฟ โดยธนาคารทหารไทย ธนาชาติ บัญชี ที ที บี มีเซฟเนี่ยนะครับ เนี่ยบัญชีเนี่ยได้ดอกเบี้ยสูงถึง สองจุดสองเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเลยนะครับสำหรับยอดฝาก ศูนย์ถึง หนึ่งแสน บาทนะครับ และให้ดอกเบี้ยเฉลี่ยที่ หนึ่งจุดหกหกเปอร์เซ็นต์ สำหรับกลุ่มเงินฝาก หนึ่งล้านบาทแรกนะครับ แต่บัญชีเนี่ยจะมีเงื่อนไขอยู่นิดนึงตรงที่ว่าคุณเนี่ยจะต้องมียอดฝากมากกว่ายอดถอนในแต่ละเดือนเนี่ยถึงจะได้รับดอกเบี้ยในอัตรา สองจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ และอันดับที่สามนะครับ บัญชีชิวดีของธนาคาร ซี ไอ เอ็ม บี ชิวดี ซึ่งในบัญชีชิวดีเนี่ยนะครับ ให้ดอกเบี้ยสูงถึง สองจุดแปดแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ก็คือถือว่าสูงมากเลย แต่แต่แต่มันก็มีเงื่อนไขนิดหน่อย ก็คือมันจะเป็นแบบเหมือนขั้นบันไดอะ อารมณ์ประมาณว่าถ้ายอดเงินฝากเนี่ยไม่ถึง หนึ่งหมื่น บาทเนี่ย หนึ่งหมื่น บาทแรกเนี่ยยูจะได้แค่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะจ๊ะ แต่ส่วนที่เกิน หนึ่งหมื่น บาทมาเนี่ย แต่ไม่เกิน ห้าหมื่น เนี่ยจะได้ หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ และส่วนที่เกิน ห้าหมื่น บาทนะครับ แต่ไม่เกิน หนึ่งแสน บาทเนี่ย ก็จะได้ไปเลย สองจุดแปดแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนั่นเอง ส่วนถ้าเกิน หนึ่งแสน บาทก็ได้แค่ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ ต่อปี และอันดับที่สองนะฮะ ดามเซฟ โดยธนาคารเกียรตินาคินภัทรให้ดอกเบี้ยสูงถึง สามเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเลยนะฮะ แต่แต่แต่มีเงื่อนไขก็คือสำหรับยอด
Wow.
หนึ่งหมื่น บาทแรกแค่นั้นเองนะฮะ <laughs> ส่วนที่เกิน หนึ่งหมื่น นะฮะ แต่ไม่เกิน หนึ่งล้านบาทเนี่ย ก็จะได้ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ และส่วนที่เกิน หนึ่งล้านบาทเนี่ย ก็จะได้ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนั่นเองนะฮะ และแล้วก็มาถึงอันดับที่หนึ่งของเรานะครับ ว้าว นั่นก็คือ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 บัญชีออมทรัพย์ บี ยู Max ของธนาคาร Land and House นั่นเอง ให้ดอกเบี้ยสูงมากถึง หกเปอร์เซ็นต์ ต่อปี เฮ้ย แต่เงื่อนไขเหมือนเมื่อกี้เลยอะ ก็คือแค่ หนึ่งหมื่น บาทแรกเท่านั้นที่ได้ หกเปอร์เซ็นต์ ส่วนที่เกิน หนึ่งหมื่น บาทถึง หนึ่งร้อย ล้านบาทเนี่ย จะได้แค่ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็อยากจะให้ทุกคนมารู้จักกับบัญชีเงินฝากที่แบ่งเป็นบัญชีเงินฝากแบบออมทรัพย์กับบัญชีเงินฝากประจำว่ามันเป็นยังไงนะฮะ แล้วก็บัญชีเงินฝากแบบดิจิทัลด้วยนะฮะ ห้าบัญชีออมทรัพย์แบบดิจิทัลที่ผมได้แนะนำไปเนี่ย ก็เป็นบัญชีที่ผมใช้เองจริงๆ แล้วก็ได้โหลดแอปพลิเคชันมาใช้ แล้วก็เปิดบัญชีออนไลน์เนี่ย ก็เห็นว่าดอกมันโอเค มันมีความปลอดภัยด้วย แล้วก็ได้ดอกเบี้ยดีก็เลยอยากจะแนะนำให้ใช้ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย เดี๋ยวไปเจอกันในคลิปหน้านะครับ บ๊ายบายนะครับ
哎，不能进门。
你说我俩常相遇，为何又把我抛弃？你可知道我的心里，心里早已容不了你。